สวัสดีค่ะ บริษัท ENDUPAK จำกัดนะคะ วันหยุดยาวปีใหม่นี้ทุกคนมีแพลนไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ย และมีวิธีการจัดเก็บสินค้ายังไงกันบ้างคะ ทางเราบริษัท ENDUPAK เองมีแผนในการจัดเก็บสินค้าโดยการใช้ถุงมุ้งพลาสติกคลุมสินค้าเพื่อป้องกันฝุ่นละอองและความชื้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักร สินค้าสำเร็จรูป หรือรถยนต์สำหรับส่งสินค้า ทางเราก็สามารถใช้ถุงมุ้งพลาสติกคลุมเพื่อป้องกันฝุ่นและละอองได้ค่ะ และที่สำคัญยังง่ายต่อการทำความสะอาดก่อนวันเปิดทำการด้วยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจถุงมุ้ง ถุงคลุมพาเลท สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ